ฟ้าหลัว อากาศร้อน เตรียมพร้อมรับมือพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และฟ้าผ่า อิทธิพลแนวปะทะอากาศ สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนเริ่มมีฝนลดลง หลายพื้นที่จึงมีอุณหภูมิขยับสูงขึ้นอีกตั้งแต่ช่วงเช้า ทั้งยังส่งผลทำให้มีฟ้าหลัวและมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน หลายท่านคงสงสัยกันว่าคำว่าฟ้าหลัวหมายความว่าอย่างไร วันนี้แอดมินเตรียมคำตอบมาบอกด้วยนะคะ ฟ้าหลัวคือลักษณะของอากาศที่มองเห็นเป็นฝ้าขาว เนื่องจากในอากาศมีอนุภาคที่มองไม่เห็นแขวนลอยปะปนอยู่จำนวนมาก เช่น เกลือจากทะเล ควันไฟ หรือละอองฝุ่นเป็นต้น ฟ้าหลัวมักเกิดขึ้นในวันที่อุณหภูมิสูง และมีความกดอากาศต่ำ อากาศร้อนเหนือพื้นดินยกตัวขึ้น พาให้ฝุ่นและอนุภาคบนพื้นดินลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ฝุ่นละอองที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ฟ้าหลัวในตอนกลางวันทำให้แสงอาทิตย์ส่องสว่างไม่เต็มที่ เนื่องจากอนุภาคฝุ่นในบรรยากาศเป็นอุปสรรคขวางกั้นทางเดินของแสง ฟ้าหลัวจึงมักเกิดขึ้นในหน้าร้อน หรือเวลาที่มีอากาศร้อนจัด เพราะธรรมชาติของอากาศร้อน อากาศจะขยายตัว และเมื่ออากาศขยายตัวก็จะเบาและลอยขึ้น เกิดเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ บวกกับธรรมชาติเมื่ออากาศร้อน ฝุ่นผงบนผิวดินก็จะแห้ง ไม่มีความชื้น มาจับทำให้เป็นก้อน หรือยึดติดกับพื้นผิวต่างๆ ฝุ่นละอองเหล่านั้นจะโดนอากาศร้อนหอบลอยขึ้น ไปฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศจำนวนมาก และเมื่อฝุ่นจำนวนมากล่องลอยในอากาศ ก็จะไปขัดขวางทัศนวิสัยทำให้มองเห็นอะไรไม่ค่อยชัด เป็นฝ้ามัวมัวที่เรียกกันว่าฟ้าหลัวในตอนกลางวันนั่นเอง แต่อย่างไรก็ดี วันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่ง จากอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่หอบนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา บริเวณภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า ส่วนตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัว ในขณะที่ตอนล่างของภาคเหนือจะมีเมฆบางส่วน กับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันเช่นกัน อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันจะแตะที่ 37 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 6-15 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้มีอากาศเย็นทางตอนบนของภาคกับมีหมอกบางในตอนเช้าในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่19องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันแตะที่38องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 15-18 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางวันนี้จะมีอากาศอุ่นขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนแต่จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ได้ประมาณ10%ของพื้นที่ในบริเวณจังหวัดลพบุรีและสระบุรีอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ 38 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอุณหภูมิอุ่นขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเช่นเดียวกันในตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนและจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10% ของพื้นที่ ในบริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้วชลบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ 38 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้มีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณ10% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันแตะที่ 38 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกวันนี้จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันเช่นเดียวกัน โดยมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณ10% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองยังคงมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศอุ่นขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณ10%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิที่ยังคงพุ่งสูงขึ้น สภาพอากาศที่แปรปรวน ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ นอกจากนี้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชุมชนเมือง ควรเตรียมตัวรับมือ ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัย ที่สามารถป้องกันฝุ่นละอองหมอกควันได้ตลอดเวลา ควรหลีกเลี่ยงการทำงานกลางที่โล่งแจ้ง และการเล่นกีฬากลางที่โล่งแจ้ง เป็นระยะเวลานานๆติดต่อกันด้วยนะคะ เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 23 กุมภาพันธ์จะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ก็ยังคงพัดนำความชื้นปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก บริเวณดังกล่าวจึงมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคใต้ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันต่อเนื่องทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่ หลังจากนั้นให้เฝ้าจับตาอิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ในช่วงวันที่ 24-27 กุมภาพันธ์ ซึ่งจะแผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนาม และทะเลจีนใต้ ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนของเรามีอากาศร้อนในหลายพื้นที่ ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ในช่วงดังกล่าว พ่อแม่พี่น้องทุกท่านต้องเตรียมตัวรับมือ ระวังอันตราย โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย ส่วนบริเวณภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง คลื่นลมยังคงมีกำลังอ่อนตลอดช่วง จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้แนวโน้มลักษณะอากาศรายภาค ในช่วงวันที่ 24-27 กุมภาพันธ์ 2567 ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 39 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 8-16 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีพายุฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 30% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่งในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 30% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งในระยะแรกอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง20%ถึง 40% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งในระยะแรกอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 20% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 30% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีพายุฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 30% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในระยะแรกอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียสหลังจากวันที่ 27 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคมคาดว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณประเทศไทยตอนบนส่งผลทำให้หลายพื้นที่จะมีอุณหภูมิลดลงโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย แต่ในช่วงกลางวันยังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนโดยทั่วไป หลายพื้นที่ต้องเจอกับฟ้าหลัว บางพื้นที่อาจมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงดังกล่าว เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น นอกจากนี้ยังส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วย โดยคาดว่าบริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ ควรติดตามลักษณะอากาศและเดินเรือด้วยความระมัดระวัง นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง สำหรับพ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้น และให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างต่อเนื่อง สำหรับในช่วงปลายฤดูหนาว ก้าวเข้าสู่ฤดูร้อน สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ